เอา สุกไปเป็นอย่างเป็นอย่างครับ อันนี้สุกแล้วครับ สุกแล้วก็ไปกินนะฮะหมูที่ย่างก็ย่างต่อไปอันนี้นี่ดูครับเรื่องอ้อยช่อยครับไก่ย่างพันดูครับอ๋อดีโด้ คือเอาเนอะน้ำลายรอน้ำลายใหญ่มาแล้วครับ สวัสดีครับผมคุณชายยาลองเนี่ยรายการแซ่บๆสุดๆวันนี้นะครับ ผมจะมาทำเมนู ไก่ย่างพันดุนะครับ กับพริกเกลือมะแข่นนะครับ ยอดคำว่าพริกเกลือมะแข่นว่าไก่ย่างพันดุนะจะดุแค่ไหนจะหน้าตาแบบไหนจะแซ่บแค่ไหน ติดตามผมจะไปทำเมนูไก่ย่างพันดุให้คุณดูนะครับ เดี๋ยวไปทำหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไปหมักแล้วไปย่างครับผมโอเคนะครับ ไป กินพร้อมกันนะครับผม เอาหั่นไก่สักพักก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปย่างไฟครับ โอเคคิดน้อง วิธีหมักไก่ครับชูรสครับ เกลือนิดหนึ่งครับ เพื่อตัดให้มันเค็ม ซอสน้ำมันหอย หอยอย่างก็คือเราเนอะ ตามไปด้วยซอส ผาเขียว น้ำปลานิดหนึ่ง พริกไทยป่น แค่นี้ครับ ขยี้ให้เข้าก่อนไก่ย่างพันดุโอ้หินตกว่ะ ทีนี้ครับหมัก10 นาทีไปย่างได้เลยครับลังไฟจัดให้เต็มที่ไก่ย่างพันดุ จบข่าว ครับพริก เกลือมาแคนนะครับ เดี๋ยวคั่วก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไป โขลกหรือไปตำอีกทีนะครับผม เราจะมาทำน้ำจิ้มนะอันนี้คือกระเทียมนะครับเนี่ยใส่เข้าไปครับ โขลกครับ พริกมะแขวนที่คั่วไว้ครับ ใส่ลงไปครับ โขลกให้เข้ากัน นี่แหละครับ น้ำจิ้มไก่ย่างพันดุนะฮะ โอเคครับ นี่ครับพริกเกลือมะแขวนที่จะไปจิ้มไก่ ก็เติมน้ำไปนิดหน่อยครับ เติมน้ำนิดหนึ่งครับ ปรุงด้วยเกลือผงชูรส ใส่มันเหนียวนิดนึง นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวเตรียมไก่ย่างพันดุจิ้มยอกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแค่นี้จบ นี่ครับหลังจากล้างไฟเสร็จครับเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ ย่างสิครับ ครับไก่ย่างพันดุครับ จะดูแบบไหนจะดุแค่ไหน ติดตามชมได้นะฮะ นี่ครับ ไก่ย่างพันดุจิ้มน้ำจิ้ม มะแข่นนะฮะเคยได้ยินไหมคำว่ามะแข่นนะครับผมนี่ครับ ย่างสักพักนะครับไก่ย่างพันดุครับ ดุเพราะอะไรติดตามได้นะครับผม นี่ครับไก่เริ่มจะสุกครับไก่ย่างพันดุนะครับโอ้โหแค่เห็นก็น้ำลายจะยืดจะไหลนะครับนี่ เหลืองอ้อยส้อยครับนี่ ไก่ย่างพันดุนะครับจะดุแค่ไหนนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปจัดกับยาดองนะฮะโอ้โหวันนี้ออกพรรษาซะด้วยนะฮะโอเคครับนี่ แป๊บหนึ่งนะฮะสุดยอดครับเหลืองนะครับผมพี่น้องเอ้ยดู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  นี่ครับอุ้ยสุดยอดแต่ได้ครับผม
บ้านจับลูกหน่อย
เอา สุกไปเป็นอย่างเป็นอย่างครับอันนี้สุกแล้วครับ สุกแล้วก็ไปกินนะฮะหมูที่ย่างก็ย่างต่อไปอันนี้นี่ดูครับเรื่องอ้อยส้อยครับไก่ย่างพันดูครับอ๋อดีโด้ คือเอาเนอะน้ำลายรอน้ำลายใหญ่มากนะครับ ไข่นั่งเลย
ตอนเดี๋ยวเนี่ย
นี่ครับอันที่สุกก็สุก
ยังไม่หมดเลย
นี่ครับอันที่สุกนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเรื่องอ้อยส้อยครับไก่ย่างพันดุอันนี้ที่ย่างต่อไปก็กินไปย่างไปนะครับอู้จะแซ่บแค่ไหนครับผม นี่นะครับ กินไปด้วยย่างไปด้วยครับนึกเอาสภาพมันครับ สุกเรียบร้อยครับเอามาหั่นครับนี่ โอ้โหนานหั่นหนังสิงกับครับไก่ย่างพันดุนี่
ย่างมันดุ
ไก่ย่างพันดุครับจะดุแค่ไหนดูเองครับ ที่สุกก็กินก่อนครับอย่างที่ไม่สุกเราก็ย่างต่อไปนะคือไก่ย่างพันดุนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เราทำมาจากไก่ชนนะไก่ชนไก่จนนะฮะ ไม่เห็นใครรวยสักคนนะมีแต่จนตรงฮะเลี้ยงไก่จนนะครับ นี่ครับ หนังเหนียวซ้อยนะครับนี่พี่เก๋อไม่แผ่นที่ว่างครับ สุดยอดครับ ไก่จนหรือว่าไก่รวยนะครับจิ้มพริกเกลือมันกัน เป้ามันตายครับสุดยอดครับ หอมขนาดครับ ไก่ย่างพันดุ ยับตามไปด้วย ยาดองฮะคุณชายยาดองจะขาดยาดองบ่ใดครับผมนี่ นะ วันนี้ออกพรรษาครับจัดหนักจัดเต็มฮะ นะฮะจนกับตัวเองนะฮะ ก่อนจะกินเหล้ากินน้ำนิดหนึ่งฮะน้ำขำคอ เฮ้ย เฮ้ย ตามไปด้วยไก่ย่างพันธุ์ดุ พริกเกลือมะแข่นตามเคย สุดยอดครับ ไก่ ด้วยไก่หรือว่าไก่ชนนั่นเองครับ มาย่างทำไก่ย่างพันธุ์ดุครับ ครับ นี่ฮะ ยาดองต่อวันเดสุดยอดครับ ครับผม โอเค